8
เออ ถูกไหมลูกอุ๊ยเก่งอ่ะ
ถูก 2 point 0 point
Yeah, I got 0 point, you got 2 point. เร็ว Hurry, my princess เร็ว
จออัมจออัมจำนอ
เอออ่านเลย ไม่ต้องจออำจำแล้วอันนี้อ่านเลยจำอะไร
จำนวน
เออ
ในขออขอไม่โทข้อใด
ข้อเออ
เป็นเลขคี่
เลขคี่ไหนเขียนเลขคี่ให้ครูซิเลขคี่ห้าตัวที่เมื่อกี้ครูลุงสอนมีอะไรบ้าง ทบทวน เลขคี่มีอะไรบ้าง เลขแรกคือ no สองคนคือคู่กันลูก คิดใหม่คิดใหม่ไม่เป็นไร เลขคี่คิดใหม่คิดใหม่หนึ่งต่อไปเป็น next เลขคี่เอ้ยเก่งเออเราต้อง recheck ความรู้ที่เรามี เออเจ็ดเออเจ็ดคาดเข็มขัดด้วยลูกเออโอเค นี่นะเป็นเลขคี่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ six ใช่เป็นเลขคี่เปล่า เออ you do ดิ think carefully นะคะ Which one is เลขคี่ Which one is odd number? เอ้ย เก่งมากข้อสี่อ่ะเร็ว
3 point 0 point
Yeah, 3 point 0 point. Number four.
จออำจำนวน
เออ
ในขออ
นี่เก่งจังเลยครูภูมิใจในตัวเพอมากเลย
ขอไม่โทข้อ ใด มอไอไอเอกไม่เป็นเลขคี่
ไม่เป็นเลขคี่แสดงว่าต้องเป็นเลข answer
คู
เลขคู่่ อ่าไหน recheck สิลูกเลขคู่ recheck สิข้ออ่าน ความรู้ของเราเลขคู่มีอะไรบ้างเขียนเร็วเออทุกครั้งที่ทำต้องคิดแบบนี้นะจำไว้นะลูก เดี๋ยวพอเปิดเซนโยมาอีกทีเพอเก่งเลยครูรับประกันเลย สู้เพื่อนได้เลย เออ รับรองเลยว่ามีต้องชมเพอไปทำอะไรมาเนี่ย บอกไปเลยว่าเพอไปฝึกมาค่ะทำไมเพอเก่งขึ้นขนาดนี้อ่านหนังสือก็เร็ว คิดเลขก็เก่ง เออ ไม่เป็นเลขคี่เราคิดเลยเป็นเลขคู่ อ่ะ ข้อไหนลูก คิดดีๆนะคะ อย่าพลาดนะ เพราะเรามี information ที่ถูกแล้วนะลูก เออ ลงท้ายก็คือต้องดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยคือข้างหน้าหรือข้างหลัง เก่งมากอ่ะเร็ว
How many point?
อ่ะเร็ว You got 4 point, I got 0 point.
4 point? <laughs>
Number five อ่านสิลูกอ่าน
จ
อ่านเลยไม่เจาะจำ
ำนวน
เออ
ได้
เออ
เม
โอ้โห นี่อ่านดังมาก เก่งมาก
พอ อาคาไม่เอกค่า
เออ
นออัว
นอย
นออยน้อยไม่โทน้อย
เออ น้อยเลย
กอ
วอา
วออาวาไม่เอกว่า
เออกวอากว่าไม่เอก
ว่า
น้อยกว่า น้อยกว่าเท่าไหร่ This number คือเลขอะไรลูก น้อยกว่าอะไร อันนี้อ่านว่าอะไร เร็วเร็วเร็วแล้วจะหมดแล้วเป็น
14
น้อยกว่า 14 คิดสิลูก อันไหนน้อยกว่า 14 อย่าพลาดนะ Think carefully นะ อย่าให้เขาหลอกเรานะ น้อยกว่าคือ less than เท่านั้นนะลูก ข้อไหน Which one is less than 14? Which one?
อันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันซ้ำกัน
ใช่ ข้อไหนไม่ใช่เราจุดเอาไว้ ข้อนี้หลอกเราเราจะไม่เอา เออ เราจุดไว้เป็นแบบว่าเป็น hint ว่า เออเอ้ยเก่งมากก็ออกแล้ว
5 point 0 point
เออไป เออคุณไม่ได้คะแนนเลยเร็วเร็วเร็ว go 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 number six number six
จำนวนใดมี
สะกด
ค่า
โอ้ยเก่ง
มากกว่า
อุ้ยอ่านได้แล้ว มากกว่าเท่าไหร่ลูกเลขไทยเลขนี้อ่านว่าอะไรคะ
16
มากกว่า16กอไก่ใช่ไหมตอบกอไก่เลย ตอบกอไก่เลยคุณจะได้เร็วตอบกอไก่เลย ตอบเลยกอไก่ถูกไหมตอบกอไก่สิอ้าวทำไมไม่ตอบกอไก่ล่ะ
17
ได้คะแนนอีกแล้วอ้าวเร็ว I think you win แน่เลยคราวเนี้ย
6 and 0.
เออ <laughs> Number seven เร็ว อ่าน
You think you will win?
I wish เร็ว อ่านเร็ว
เจ้าอะจะ
เออ
ตออ
งอ
งอตองไม่โทต้อง
เออ
ตอเองอเติม
เออ
คอ
รอเอืองอเครื่องไม่เอก
รอ เรืองอเครื่อง เครื่อง
เครื่องอะไรคะ
หอมอไอ
หอมออายอ
หมาย
เครื่องหมายอะไรลูก
ได้
เออ สระโอลูก
ลออกงอลงใน
โองอ ลงใน เออกล่องอ่านซิอ่านอ่านอ่านให้จบลูก
กล่อง จอ
ถ้าอ่านไม่จบโดนหลอกนะ
อึงอจึง
เออ
จออะจะ
เออ
ทำหอไอหาไม่โทรให้
ไอหายไม่โทร ให้เท่าไหร่ลูก
11
เออ
กล่อง9
เออ อ่านให้จบ
เป็นจอ
รออีงอ
รออีงอจริง
จริง ตอนนี้อยู่เป็น shark แล้วอยู่จะเติมเครื่องหมายอะไรเร็ว เร็ว
เครื่องหมายอันนี้
ไม่ไม่ you ต้องเติมลงไปตรงนี้ก่อน แล้ว you ค่อย choose เออ you ต้องใส่ลงไปใน box ก่อนลูก เติมก่อน คิดเครื่องหมายก่อน คิดเลยว่าเราจะกินอันไหน พอเราเป็น shark เออ นี่เลขอะไร
11
อันนี้เลขอะไร
9
แล้วคุณเติม equal ได้ไหมมัน equal หรือเปล่า เออ ไม่เป็นไร เราคิดใหม่ ถ้าเราคิดพลาดเราคิดใหม่ลูก เรา rethink ได้เร็ว อ่ะ เร็วเร็วเร็วแก้เร็วเดี๋ยวเวลาหมด ไม่ไม่ไม่เติมตรงนี้ลูกลบออก เออ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเวลาหมดแป๊บนึงนะลูกคุณขอ